ปลูกพืชกี่ต้นจึงได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษี หรือไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เขากำหนดเอาไว้นะครับว่าการ ประกอบอาชีพซึ่งเป็นอาชีพเกษตรกรรมนะครับ การทำนาทำสวนทำไร่เนี่ย ถ้าเรามีที่ดินและมูลค่าการประเมินที่ดินนะครับ รวมกันทุกแปลงในเขตอบต.หรือเทศบาลใดก็ตามเนี่ย ถ้ารวมกันแล้วมูลค่าการประเมินที่ทางราชการกำหนดนะครับ ไม่ถึง 50 ล้านบาท คุณผู้ชมก็จะได้รับการยกเว้นฐานภาษี มูลค่า 50 ล้านบาท ก็คือคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ถ้า ราคาประเมินของที่ดินที่เราใช้ในการเกษตรเนี่ยไม่ถึง 50 ล้าน ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือว่าแล้ว คำว่าการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเราจะต้องปลูกพืชปลูกต้นไม้จำนวนเท่าไหร่ จึงจะถือว่าเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชม กระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยเขาได้ออกประกาศนะครับ ประกาศหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมฉบับที่2นะครับ เป็นการกำหนดหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมสำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 โดยเขากำหนดการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมที่มีการปลูกพืชนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำตามอัตราที่เขาระบุแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น กรณีที่จะถือว่าเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยจะต้องปลูกพืชขั้นต่ำเนี่ยตามบัญชีแนบท้ายประกาศฉบับนี้ เพราะฉะนั้นเราลองไปดูนะครับคุณผู้ชมว่าเราปลูกต้นไม้เท่าไหร่ปลูกกี่ต้นจึงจะได้รับการยกเว้นฐานภาษีนะครับ ก็คือ ถ้าเราทำการเกษตรนะครับ เราปลูกพืชตามหลักเกณฑ์นี้เนี่ย แล้วมูลค่าที่ดินของเราไม่ถึง 50 ล้านบาท จะได้รับการยกเว้นฐานภาษีก็คือไม่ต้องชำระภาษีนะครับ บัญชีแนบท้ายตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะของชนิดและอัตราขั้นต่ำของการประกอบ อาชีพเกษตรกรรมนะครับ เช่นการปลูกกล้วยหอมเนี่ย จะต้องปลูกขั้นต่ำ200 ต้นต่อไร่นะครับ200 ต้นต่อไร่มากกว่าได้นะครับ แต่ขั้นต่ำจะต้องไม่ต่ำกว่า 200 ต้นต่อไร่ กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าก็ 200 ต้นต่อไร่เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาปรับ4นะครับ กระท้อนเปรี้ยว ทับทิม พันธุ์ทับทิมพันธุ์ปุยฝ้าย ตรงนี้นะครับ25ต้นต่อไร่ ต่อมา 5 กาแฟนะครับกาแฟพันธุ์โรบัสต้าพันธุ์อาราบิก้า นะครับ ถ้าเป็นกาแฟนะครับโรบัสต้าใน170ต้นต่อไร่ พันธุ์อาราบิก้า400ต้นต่อไร่ 6 กานพลู20ต้นต่อไร่7กระวาน100ต้นต่อไร่8โกโก้150ถึง170ต้นต่อไร่9ขนุน25ต้นต่อไร่10เงาะ20ต้นต่อไร่11จำปาดะ25ต้นต่อไร่12จันเทศ25ต้นต่อไร่13ชมพู่45ต้นต่อไร่14ทุเรียน20ต้น15ท้อ45ต้น16น้อยหน่า170ต้น17ขนุน17นุ่น25ต้น18บ๊วย45ต้นนะครับ19ปาล์มน้ำมัน22ต้น20ฝรั่ง45ต้น21พุทรา80ต้น22เสาวรส400ต้น23พริกไทย400ต้น24พลู100ต้น25มะม่วง20ต้น26มะพร้าวแก่20ต้น27มะพร้าวอ่อน20ต้น28มะม่วงหิมพานต์45ต้น ต่อมามะละกอนะครับ29ถ้าเป็นยกร่องเนี่ย100ต้นต่อไร่ไม่ยกร่อง175ต้นต่อไร่30มะนาว50ต้นต่อไร่31มะปราง25ต้นต่อไร่32มะขามเปรี้ยว25ต้นต่อไร่33มะขามหวาน25ต้น34มังคุด16ต้น35ยางพารา80ต้น36ลิ้นจี่20ต้น37ลำไย20ต้น38ละมุด45ต้น39ลางสาดนะครับ40ลองกอง41ส้มโอ42ส้มเกลี้ยง43ส้ม ตรา44ส้มเขียวหวาน45ส้มจุก46สาลี่ทั้งหมดนี้นะครับ45ต้นต่อไร่47สตอ25ต้นต่อไร่48หน่อไม้ไผ่ตรง25ต้นต่อไร่49หมาก100ถึง170ต้นต่อไร่50หม่อน35ต้นต่อไร่51องุ่น35ต้นต่อไร่52แก้วมังกร35ต้นต่อไร่53แอปเปิล35ต้นต่อไร่54อะโวคาโด35ต้นต่อไร่55อินทผลัม35ต้นต่อไร่56ยูคาลิปตัส35ต้นต่อไร่57พืชกลุ่มให้เนื้อไม้นะครับถ้าเป็นกลุ่มให้เนื้อไม้30ต้นต่อไร่ตรงนี้เป็นอัตราขั้นต่ำนะครับอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ และหมายเหตุนะครับวงเล็บ1กรณีที่ไม่ปรากฏชนิดพืชตามบัญชีแนบท้ายนี้เนี่ย ถ้าไม่มีนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ให้ใช้อัตราขั้นต่ำของการประกอบการเกษตรต่อไร่โดยเทียบเคียงจากชนิดพืชที่มีลักษณะที่ไปใกล้เคียงกับในตารางนี้นะครับ 2. กรณีที่ไม่สามารถเทียบเคียงจากชนิดพืชที่มีลักษณะใกล้เคียง ตามวงเล็บ1ได้นะครับก็ให้พิจารณาตามลักษณะการประกอบเกษตรในแต่ละท้องถิ่นก็คือให้ เจ้าพนักงานเนี่ยพิจารณาตามความเหมาะสมนั่นเองนะครับถ้านอกเหนือไปจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับซึ่งเป็นที่ดินที่เราต้องชำระภาษีแต่ถ้าที่ดินในการประกอบเกษตรกรรมของคุณผู้ชมมูลค่าราคาประเมินทุกแปลงรวมกันไม่ถึง50ล้านเนี่ยได้รับการยกเว้นฐานภาษีคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ปลูกต้นไม้ตามอัตรา ขั้นต่ำที่เขากำหนดเนี่ยถือว่าเป็นที่ดินที่ ทิ้งเอาไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็จะเสียภาษีตั้งแต่ราคา1บาทราคาประเมิน1บาทแรกเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมยังไม่อยากจะชำระภาษีตรงนี้ก็ต้องปลูกพืชตามอัตราขั้นต่ำที่เขากำหนดในประกาศในฉบับนี้นั่นเองนะครับ